ดูตรงนั้นนะพี่น้องเอ้ย มีเสียงนกอีลุมร้องด้วยตลุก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  โอ้ สวัสดีครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าครับ <laughs> โอ้พี่น้อง วันนี้มาอยู่ไร่อยู่นาครับเฮ้ยน่ากลัวจังเลยมากับพี่แม็กนี่ครับมากับ พี่แม็ก มาที่ตรงนี้เรียก เวียอะไรนะ เวียแสลงพันธุ์พี่น้อง <laughs> อยู่ที่เขตเขตแถวตำบลประทัดบุอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ก็มาดูไร่ดูนาตอนยามค่ำคืนเนาะพี่น้องแล้วก็มาเจอสิ่งนี้พี่น้องก็เลยอยากจะถ่าย ทำถ่ายวิดีโอให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูมันคืออะไรมาติดตามชมครับโอ้พี่น้องนี่ โอ้เดี๋ยวดูกล้องหน้าแล้วกันพี่น้องมาดูบรรยากาศด้วยครับตอนนี้ท้องไร่ท้องนา เสียงกบเสียงเขียดร้องอิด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 ครับ นี่พี่น้องท้องไร่ท้องนา นี่ครับอันนี้ก็เป็นถนน ทางรถวิ่ง ท้องไร่ท้องนาแล้วฝั่งฝั่งนี้ก็จะเป็น โอรครับเรียกว่าโอรทางน้ำไหล โอ้ยน่าใส่เบ็ดมากพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็ทางเกวียนทางรถวิ่ง อู้พี่น้อง อู้อู้อะไร เยอะเกินอู้ อู้ อู้ เป็นหมื่นๆตัวนะนี่นี่นี่ นี่พี่น้องแดงเฉือดเลย ลูกปลาช่อน ในแม่มันอยู่แถวนี้แหละ นี่ครับเดี๋ยวซูมให้ดูพี่น้อง อือดูสิ อือ เยอะเกินดูอู้ อือแดงเฉือดเลยพี่แม็ก เป็นหมื่นตัวนะนี่เนี่ย แม่มันอยู่แถวนี้แหละ นี่พี่น้องโอ้ ดูพี่น้องเอ้ย สะออนเท่ดู อือ เดี๋ยวซูมให้ดูครับ นี่ เยอะมากครับเดี๋ยว อนุญาตไปลงไปถ่ายใกล้ๆ นี่ครับมาเจอ ลูกปลาช่อนพี่น้อง นี่ครับเยอะมากครับนี่ อือ โอ้โจอือ พี่น้อง อืม อืม เป็นหมื่นตัวนะครับนี่เนี่ยถ้ารอดรอดทั้งคอกนี่ก็ ถือว่าเยอะมากๆเลยนี่ครับ อืม อืมพี่น้อง นี่ ดูหนึ่งไปเริ่มไปแล้ว นี่อันนี้ก็แตกฝูงมาทางนี้ครับดูครับ เออดู นี่แหละครับได้ พอเริ่มมีน้ำปลาก็เริ่มออกขยายพันธุ์ นี่ครับวัฏจักรของสัตว์น้ำ มีน้ำก็ต้องมีปลา นี่พี่น้องเอ้ยดูแหวกว่ายอันนี้น่าจะฟักน่าจะได้ไม่กี่อาทิตย์ครับ ตัวแม่นี่น่าจะไซส์ไซส์ใหญ่ครับนี่ คอกเยอะขนาดนี้นี่ น้อง เออดู แดงเฉือดเลย พอดีผมถ่ายในกล้องโทรศัพท์ครับมันก็ เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ดูพี่น้องดู เออแหวกว่าย เต็มไปเลยครับนี่ครับ อืม แดงเฉือดเลย ก็ถือว่าเยอะมากๆครับนี่ อืม พี่น้องเอ้ยดูเออ <coughs> เออ เลี้ยงอารามเลย ดูสิครับ โอ้นู่นนู่นเห็นตัวแม่มันแล้ว ว่าพี่แม็ก นี่นี่อยู่ใต้นี่แหละเมื่อกี้ ตัวเบลอเลย นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้แหละ ไซโลอ่ะ ตัวผู้หรือตัวเมียเมื่อกี้แม่มันนะ นี่อยู่ใต้นี่แหละนี่มันว่ายอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ อือ โอ้พี่น้องเอ้ยดูจ้อสะออนมากเลยเยอะ นี่นะครับ ผมถ่ายในโทรศัพท์เอาเป็นกล้อง กล้องโทรศัพท์มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ดูโอ้พี่น้องเอ้ยดู เออ ดูครับนู่นน่ะ เออดูตรงนั้นนี่ เออ มันมองไม่ชัดครับโทรศัพท์ พอจังหวะซูม นี่ครับ เยอะมากๆเมื่อกี้เจอตัวแม่ด้วยตัวใหญ่ ไซส์ไซส์กิโลครับ อืม โอ้ลูกคอกเนาะลูกคอก เออพี่น้อง ติมันจะอยู่เป็นคู่อ่ะพ่อแม่มันเนี่ย อืม อือ ดูเอ้ย เยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะเลยนู่น โอ้ นู่นพี่น้อง แม่มันดุมากเลยครับ <laughs> มันดีดน้ำเมื่อกี้ครับดังปุ้มเลย โอ้ น้ำกระจายเลยพี่แม็ก เออดูจ้ะ เออ อันนี้ก็ไซส์นี่ก็น่าจะกว่าจะถึงหน้า เกี่ยวคงเกี่ยวข้าวก็น่าจะเท่ากับ ประมาณ ไซส์สามตัวโลครับนี่ครับไซส์นี้ ว่าเหลือเวลาอีก กันยาตุลาพฤศจิกาเหลือประมาณสองเดือนครับพี่น้องสองเดือน สองเดือนกว่าๆสองเดือนครึ่ง สองเดือนครึ่งปลาก็ น้ำฝนน้ำฝนก็เริ่มไม่มีแล้วปลาก็เริ่ม เข้าสระเข้าบ่อนี่ครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยดูจ้อ เยอะจริงๆครับนี่ครับ นี่ครับความสวยงามของธรรมชาติความอุดมสมบูรณ์ของ แหล่งน้ำนี่ครับ ถ้าน้ำรีบมาปลาก็รีบได้ขยายพันธุ์ ถ้าน้ำมาช้าปลาก็ขยายพันธุ์ช้า ก็ทำให้ พันธุ์ปลานี้ลดน้อยถอยลงแต่ถ้าน้ำมาเร็วปลาก็ได้มีโอกาสได้ออกขยายพันธุ์ได้เติบโต ก็ได้มีพันธุ์ปลาไว้ อุปโภคบริโภคโอ้พี่น้องเอ้ยเยอะมากเลยดู นี่ครับ เออเห็นตัวแม่มันเมื่อกี้ใหญ่มาก อ่ะเนื้อไทยอันนี้ดูพี่น้อง นี่ครับก็จะเป็นท้องทุ่งนาแบบนี้ครับ ดีไม่ดีนานี้ผมว่าน่าจะ มี เกินเกินเกินหนึ่งคอกครับอาจจะมีหลายคอกก็ได้ครับพี่น้อง อาจจะมีหลายคอกก็ได้เออดูนี่ เออแดงเฉียด พี่ไมค์ อีก อีกสองเดือนนี้มาใส่เบ็ดตรงนี้เลย นานี่แหละ สองเดือน แม่อยู่ตรงนี้เมื่อกี้มันถีบน้ำลงตุ้มเลย ปลาสายลัวดุมากเลย เออดู เยอะแยะเยอะแยะ อืมเลี้ยงไม่รอดหรอก ดูตรงนั้นนะพี่น้องเอ้ย อือ มีเสียงนกอีลุมร้องด้วยตลุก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  แต่บ้านผมเรียกตะลมครับตะลมหมูพี่น้องไปแล้วเนี่ย โคกนี้ใหญ่มากครับผมว่ามีหลักเป็นน่าจะเป็นหลัก เบียดหมื่นตัวครับ อันนี้ก็เป็นทาง น้ำไหล นี่ครับทางน้ำไหล ทางน้ำไหลตรง เอ่อ ไหลข้าม ข้ามมาฝั่งนี้พี่น้องนี่ ข้ามทาง ไหลท่อมาเนี่ย นี่ไหลฝั่งนี้ ใส่เบ็ดพี่แม็กหาเบ็ดมาใส่นี่ นี่ มีสิทธิ์ได้ปลาดุก นี่ โอ้ถ้าอยู่หลายวันพอได้ใส่อยู่เบ็ดนี่ สิบยี่สิบหลังแถวนี้นี่ใส่พอใส่ได้อยู่ อืม อ่ะโอเคพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ กับ พี่แม็กเดี๋ยวขออนุญาต ลาท่านผู้ชมกลับก่อน วันนี้ก็ได้มาเจอ ลูกคอกปลาช่อน คอกฝูงใหญ่เลย เบียดผมว่าดูแล้วน่าจะหลักหมื่นได้อะถ้ามันรอดทุกตัวนี่ถือว่าเยอะเลย ก็เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนก็ฝาก เอฟ ซี ครับกดติดตามช่องกด subscribe ให้ค่ะอุ๊ชิตับ Channel นะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนกับพี่แม็กสวัสดีครับ เออ
เอ อี ซี ชีนะอุชิตับ เอ อี ซี ชีนะอุชิตับ。